อยู่ใส่ละปลา
อ๋อไปปล่อยเป็นร้อย200ตัวคนนี้ล่ะ
ปลาหยัง
ปลาคอนแล้วซื้อมาเป็นพัน สองอันน่ะ20 โล
หางแหปุ๊บมันเศร้าบ่อนเลยวะ <laughs> หูแต่ว่า ฮะ ไปบ้านหม่องใดเดี๋ยวจังสิได้ ฮะ มันจะตรงไหนวะปลานี่วะ เนาะ มีไหมวะเนี่ยตรงนี้ ไหมบ่
ไม่มันอยู่หม่องเสื้อนหม่องเสาหลักไอ้ซักไว้ อยู่ในสายกันนอกมากบ่
โอ้ ห่างแหขึ้นเสาบ่อนเลยวะ โอ้ คือวะเนาะวันนี้
งานเข้า ไป
วานลองเบิ่งละบ้านแรก ว่าบ่แตกซ้ำเหีย
คือบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ เลียบ่
น้ำเลิกมันถึงงมได้แล้ว
ยกขึ้นมาโชว์ ยกขึ้นมาโชว์ดู ใหญ่อยู่
ยังมาโซ่
เอาเบิ่ง
ได้อยู่บ่
คิดไปเองหรือเปล่า คิดไปเอง นั่น เอ้ยโอ้ ผู้ถาเบิ่งก็ถาเบิ่ง
แม่โตบอกในแม่ผู้
มือลูกหลาจับ
อยู่ไส
ดึกขึ้นมาโลด
เอาดึกขึ้นก็ต้องเอาผู้มาใส่ตัวเนาะ
อืม
เดี๋ยวเนี่ยนะมาใส่ยังว่าอัน
มันสิหลุดมือลงล่าง
มาโชว์มาโชว์ มาโชว์มาโชว์ดิ
ขึ้นมาสักเกินขอโชว์
มันเป็นฟองไหนนะฟอง
ดึกเขาป้ากล้วยนะ ดึกเขาป้ากล้วย
มาแล้วครับแต้มแรกครับ
เอาตะไคร้ยัดปากให้ข่อยเลย
มาแล้วครับตัวแรกได้แล้วครับตัวแรกมาแล้วครับ
ได้ตรวจ
โลครับมันโลครับตัวนี้ได้โลอยู่
คุมมาจากทายค่ะเนาะ ดึกขึ้นไป ดึกขึ้นมา
อือฮึ
ดีๆได้ลูก
เด้อ
บ่รู้บ่เกี่ยวเด้อ
เอาเรื่องเด้อ
บ่เกี่ยวเด้อบ่เกี่ยวบ่เกี่ยวเด้อ
บ่หลุดลงน้ำหรอกโหย่างอ้วนเลย
ตัวนั้น
เอามันบ่แม่นงูคือบ่ให้ลางูเฮามาปล่อย
มาอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ บ่ย่านบ่ ไกลปานใดก็มนมานี่โอ้แสดงว่าฮักกันอีหลีไว้คนนี่ว่ะ เอาก็เว้าจั่งซี้ว่า <laughs> กำลังสิย่องเด้นี่มาเบิ่งพี่พู้นน่ะพี่ โตท่อพี่
มันต้องดูตัวนี้
โอ้แสดงว่าฮักกันจริงเด้นี่มนมาหานี่ ภูมิใจดีหรือว่าจั่งใดวะ
น้ำ
แต่ว่าปลานิ่น้อยหลายแล้วมั้ง
เพียงเอวเลยวะ
ปลานิ่น้อยรุ่นปีเทพเบ็ด
เอา
เลี้ยง2 ปีซ้ำนี่แหละปลา
ย่างแล้วพันย่างหนีสูมันก็ใหม่ตัวบ้าหรือเปล่า เพิ่นย่างกุ้งนี่บ่แม่นย่างปลาเบิ่งจิ๋ว ย่างกุ้งไว้แล้วย่างหนีใหม่ <laughs> พื้อๆ โอ้ อิหยังวะ
ปลาตัวที่เขาปล่อยหรือวะต้อง มองไม่อยู่ฟัง
เจ้าของปลาไว้เตาแล้วย่างหนีเสยบ้าติกุ้งที่นี่มันก็ใหม่ตัว
โอ้จะต้มเขาลูกป้อนหมอใหม่สองเที่ยสามเที่ยอยู่ เนี่ยมันยังสี่หรือไม่ใช่
ต้องไปหาถ้วยเอาอันนั้นไปส่งยาย พ่อวะ
เอาออกแล้ว
เอาไฟสิใหม่นะตัวนั้น
เดี๋ยวนะ
นั่นดิ
ใส่
ห้องอยู่ข้างล่าง
เอานี่
นี่เด้
นี่หัวกระโดดขึ้นน้ำนี่
แล้วดูใส่
ดึงไฟกระโดดหัวกระโดด
พอแล้วซั่นบ่ย่างซำนั้น
โอ้ก็ว่าเอา ปลา เอาแก้ว โอ้ยตัวเองมดมันจะขึ้นไปแน่
โอ้โหก็วางเมื่อกี้นี่เอง โอ้มีผู้กำกับมาเนาะ มีผู้กำกับมาพร้อม มีจิ้วมาใส่ถัง
มันออกไปมัน ลมมันเลียนไปมันต่ำแหมัน
มามาอย่าพูดมาก
<laughs> บ่กล้ากินน้ำดอกช่วงนี้ <laughs> ย้าน
ได้อีกแล้วตัวนึง
โอ้หมดแม่ง
เอาตัว ได้หลายจังปล่อยลุง
<laughs>
เอาตัวนึง
เขากำลังแสบ
จับไปเป็นตัวประกันก่อน
อ๋อมันไปแล้ว
เร็ว
ตัวยังไงเลย เอ้า
ม้วนๆเลยถ้าตัวใหญ่ๆสิเฮ็ดนี่มันสิหลุดมือ
ได้แล้วครับ
ฟอร์ม ฟอร์มอีหลี
โอ้ยบ่ธรรมดากันครับตัวนี้ มานี่แล้วครับ
คือว่ามันรุ่นนี้เลย
สาม
ไต่เอาเกียร์มาไต่
ตัวที่สามตัวที่สาม
ปลาตัวมาปล่อยวังวันควัน
ไปอีกแล้ว เอา รับเด้อ
โอ้ยมันกลับลงไปแล้ว
บ่ได้จ้อย บ่ได้จ้อย
เน็ตเต็งรถ
หลุดอีก
ตกน้ำอีก
เอาไปน้ำฟัง ปลาดีน้ำมันนี่ เฮ้ยอยู่อยู่อยู่มึงอยู่อยู่ เรียบร้อยครับ จับเสียมือเป่าเลยครับตัวนี้ แต้มที่สี่ครับ
อุ๊ย
ยังประมาณอยู่ ผลงานปลาสาครับพี่น้องพอได้กินอยู่ครับ ตัวนี้ก็สิ บ่โลกว่าอยู่บ่ฮะ โลกว่าเด้เนาะตัวนี้เนาะ3-4 ตัวอยู่พี่น้องครับผม พอได้แก้พอได้แก้ ปลาสางปลาขังปลาขัง ปลาขังปลาขังปลาสาง เผากินกับข้าวสวยเลย